Bonsoir tout le monde. Aujourd'hui, je viens vous montrer cinq phrases de dire que je suis thaï en français. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอพวกคุณกับ 5 ประโยคในการบอกว่า ฉันเป็นคนไทย ผมเป็นคนไทยในภาษาฝรั่งเศสค่ะ ประโยคแรกนะคะอ๋ออันดับแรกค่ะสำหรับผู้ชายนะคะ ประโยคแรก Je suis thaïlandais. Je suis de Thaïlande. Je suis d'origine thaïlandaise. Je viens de Thaïlande. Ma nationalité est thaïlandaise. สำหรับผู้หญิงนะคะ Je suis thaïlandaise. Je suis de Thaïlande. Je suis d'origine de Thaïlande. Je viens de Thaïlande. Ma nationalité est thaïlandaise. เห็นความแตกต่างไหมคะคำกริยาที่ครูใช้ในประโยคเหล่านี้คำกริยา verbe être ซึ่งเป็นคำกริยาที่แปลว่า เป็นอยู่คือ เราสามารถตามด้วยคำคุณศัพท์ หรือคำนามนะคะ ในที่นี้ครูก็จะมีคำว่า thaïlandais thaïlandais เป็นคำ adjectif นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ ซึ่งแปลว่าที่เกี่ยวกับไทย เกี่ยวกับประเทศไทยอะไร เกี่ยวกับอะไรที่ไทยๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า Je suis thaïlandais ซึ่งแปลว่าฉันผมเป็นคนไทย ถ้าผู้หญิงนะคะ Je suis thaïlandaise ฉันเป็นคนไทยคำว่า thaïlandais ใช่ไหมคะ เขียนเหมือนกันแต่ผู้หญิงจำได้ไหมคะ ใส่ตัว e เข้าไป แล้วตัว s เอ้ยแล้วตัว s มันอยู่ระหว่างสระก็เลยออกเป็นเสียง z ค่ะ z z ค่ะ ออกมาจากข้างในค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำกริยา verbe être นี่นะคะ เป็นอยู่คือเนี่ย ตามด้วยบุพบท de ซึ่งแปลว่ามาจาก แล้วก็ตามด้วยประเทศได้เลยค่ะ ก็เลยกลายเป็น Je suis de Thaïlande คำต่อมาคล้ายกันเลยค่ะ être de ใช่ไหมคะ คราวนี้ก็เป็น venir de อันนี้คือแปลตามตัวเลยคือมาจาก มาจาก แล้วก็ตามด้วยประเทศค่ะ ก็ไม่ยังไม่ต้องไปสนใจค่ะการกระจายหรือในรายละเอียดมาก แต่ขอให้คุณรู้ว่ากับ je เนี่ยกระจายอย่างนี้ แล้วก็ฉันมาจากประเทศไทยเนี่ยให้พูดอย่างนี้ Je viens de Thaïlande ต่อไปนะคะ Je suis d'origine thaïlandaise.
แปลว่าฉันมาจากไทย ฉันเป็นคนไทยเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยมันมีนัยยะตรงที่ว่า origine อ่ะมันมีลักษณะเหมือนแบบของบรรพบุรุษ ของเราโคตรเหง้านิดนึงแบบแหล่งที่มาจริงๆนะคะ ซึ่ง เราสามารถพูดได้เหมือนกัน แต่คือมันจะมีนัยยะเล็กๆที่ เราอาจจะไม่ทันสังเกต แต่เราสามารถ พูดได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีคำว่า nationalité ซึ่งแปลว่าสัญชาติ คำนี้เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แล้วพอมาใส่กับฉันเนี่ย สัญชาติของฉันเนี่ย เราก็เลยใช้คำว่า ma มาเพิ่มนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าสัญชาติของฉัน Ma nationalité est thaïlandaise ไม่งงนะคะ ที่เป็น thaïlandaise เพราะว่าคำนาม ma nationalité หรือ la nationalité เนี่ยเป็นคำนามเพศหญิง พอเอาคำ adjectif คำคุณศัพท์มาใส่ ก็เลยต้องใส่ตัว e ค่ะ ก็เลยเหมือนผู้หญิงเลย ก็เลยกลายเป็น se Ma nationalité est thaïlandaise บางทีนะคะเราก็จะไม่พูดหรือบอกสัญชาติเราไปเลย เราบอกแค่ว่าที่มา แต่ถ้าในทางการหรือเกี่ยวกับหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะระบุเจาะจงเข้าไป แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยคนไม่ค่อยพูดเยอะคือหรือให้คนเข้าถึงตัว คุณทราบไหมคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีคำว่าเชื้อชาติในการกรอกในเอกสารทางการนะคะ เพราะว่าเขาจะหลีกเลี่ยงมากในการเกี่ยวกับ สิ่งที่มันจะเสี่ยงต่อการเหยียดเชื้อชาติหรือเผ่าพันธุ์ค่ะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวครูมาทวนให้นะคะ ว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้าง สำหรับผู้ชายนะคะ Je suis thaïlandais ผู้หญิง Je suis thaïlandaise Je suis สองประโยคนะคะ สองประโยคแรกเนี่ยแยกหญิงชายนะคะ แต่สี่ประโยคหลังเนี่ยพูดได้ทั้งหญิงและชายประโยคเดียวกันเลยค่ะ Je suis de Thaïlande. Je viens de Thaïlande. Je suis origine thaïlandaise. Ma nationalité est thaïlandaise. ลองไปฝึกพูดดูนะคะ เลือกเอาประโยคใดประโยคหนึ่ง สวัสดีค่ะ Bonne soirée.